ดีครับผม นี่ก็พบกับผมนักตกปลา นี่ผมจะออกมาตกปลาหมอ ที่เก่าแก้ตัวใหม่ หลังจากขุดแห้วมา ลองนี่เลยครับผม แต่มื้อนี้เปลี่ยนเหยื่อเป็นใส่เหยื่อกุ้งครับผม เดี๋ยวรอลุ้นเด้อครับ ผมสิได้ปลา เดี๋ยวรอชม เหยื่อกุ้ง กุ้งแช่แข็ง นี่ ลุ้นกันผมจะได้ปลาอะไร จะได้ไหมปลาหมอปลาแขยงนี่ ลุ้นมาชมกันนะครับผม หลังจากเมื่อนั้นผมเอาหัวหอยเชอรี่มาตกมากิน เปลี่ยนใหม่ ใช้เหยื่อกุ้ง มาลุ้นดูไซส์ปลา นี่เจอแล้ว อะไรตัวแรก ปลาขยง คุณ ปลากระแยงน้อยครับผม อืม ท้องไข่อปเปาะ กระแยงน้ำก้อย คล้ายๆปลากดครับผมแต่มันเป็นปลากระแยงเด้ปลากระแยง น่าสิไข่ผมว่านี่ เดี๋ยวรอรุ่นต่อครับผม ยอด ตกปลาเหยื่อกุ้ง มาบนี่ <laughs> โคตรจิ๋ว ปลาหมอโคตรจิ๋ว จิ๋วจัด กุ้งจะเน่าหมดแล้ว กุ้งมันจะเน่าแล้วทุกคน ตกปลาธรรมชาตินี่มันสนุกดีนะ มันได้ยาก มันแต่มันได้ลุ้น ได้ใช้ฝีมือหน่อย โอ้ นักตกปลาก็หิวน้ำแล้ว วันนี้มันต้องดื่มน้ำมะตูมเย็นๆ นกกระแตแต้แวดก็มา ผมชอบมากเสียงนกเสียงอะไร ชอบธรรมชาติ ลุ้นกันครับ หลังจากได้ปลาขยงมาแล้วก็ปลาหมอตัวเล็ก โคตรเล็ก ปลาหมอพันธุ์อะไรก็ไม่รู้มันตัวเล็กมาก หรือว่ามันยังไม่โตก็ไม่ใช่ ตกปลาตัวเล็กปลาธรรมชาติ มันได้ลุ้นดีไม่เหมือนตกปลาบ่อ ปลาบ่อยังไงเราก็ได้ปลาอยู่แล้ว มันไม่ตื่นเต้น อุ้ย วัดวืดเฉย วัดวืดเฉยเลย เอาใหม่ เที่ยวนี้ไม่วืดแน่ ด้านข้างก็เป็นโรงงานผมนะครับผมที่ผมทำงาน เมื่อวานเอาหอยเชอรี่มาตกไม่กิน วันนี้เปลี่ยนแผน อุ้ย <laughs> วัดวืดเฉย อุ้ยเนาะ ใส่ละ หางกุ้ง เกี่ยวเล็กๆ เพราะว่าปลามันตัวเล็ก เพราะปลามันตัวเล็กแล้วก็เกี่ยวเล็กๆ ตัวเบ็ดก็ต้องเล็กๆด้วย เรามาสรุปผลงานกันนี่ครับผมมื้อนี้ ได้ปลาเข็งน้อย ปลาหมอคางดำสามตัวปลาขะแยงสามสี่ตัวครับผม <laughs> ปลาโคตรจิ๋ว มืดมาอีกแล้วครับผมคุณ แม่นท่าทางจะหนัก นี่ผมก็ยังตกปลาอยู่นี่ เบิ่งปลาผมได้ <laughs> ได้ปลาน้อยครับผมตกปลาน้อยเล่น กับบรรยากาศข้างโรงงานครับผมอันนี้ก็โรงงาน บรรยากาศดีมื้อนี้แดดบ่จัดจ้าน แต่ว่าฝนก็สิมา ตามภาพเลยครับผม ฝนกำลัง <laughs> มาแล้ว